มาอีกหนึ่งเรื่องราวครับเป็นเรื่องราวของคุณยายสู้ชีวิตครับเธอป่วยเป็นมะเร็งครับแต่ว่าไม่ย่อท้อครับสู้ชีวิตโดยการขายไอศกรีมเลี้ยงตัวเองครับคุณยายอายุ 72 ปีครับป่วยเป็นมะเร็งมดลูกระยะที่ 2 ครับไม่ท้อแท้ต่อโชคชะตานะครับฮึดสู้ขายไอศกรีมโบราณหาเงินรักษาตัวเองไปชมภาพกันเลยครับ คุณยายครับอยู่ตัวคนเดียวครับไม่มีลูกไม่มีหลานดูแลทำให้ยายสมบูรณ์อายุ 72 ปีครับต้องออกเดินเร่ขายไอศกรีมโบราณในตัวเมืองจังหวัดระยองทุกวันเลยนะครับระยะ ทางที่คุณยายเดินขายเนี่ยประมาณ
ค่ะ
2 กิโลเมตรเพื่อหาเงินมารักษาตัวเองหลังป่วยเป็นมะเร็งระยะที่
อืม
2 ครับ
ค่ะ
แน่นอนว่าทางรัฐเนี่ยมีการดูแลเรื่องของการรักษาอยู่แล้วแต่การเดินทางที่จะไปถึงโรงพยาบาลต้องมีค่าใช้จ่ายคุณยายก็เก็บเงินตรงนี้ครับในการเดินทางไปรักษาตนเองนะครับซึ่งคุณยายเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ยายสมบูรณ์บอกว่ารับจ้างทำงานเป็นแม่บ้านแต่พออายุมากขึ้นผนวกกับป่วยเป็นมะเร็งก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้จำเป็นต้องออกจากงาน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
และก็ไปรับไอศกรีมเนี่ยมาเดินเร่ขายในหมู่บ้าน
โอ้โฮสุดยอดเลยเนาะคุณยายขนาดอายุเยอะแล้ว72 ปีแต่ก็ยังไม่ย่อท้อต่อชีวิตนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ยังแบบพยายามหาเงินทำงานสุจริตอะเพื่อเลี้ยงดูแลตัวเองสุดยอดเลยเพราะฉะนั้นใครที่กำลังเหนื่อยใครรู้สึกท้อดูข่าวนี้แล้วคุณต้องฮึดสู้นะ
ครับ ครับ รวมถึงใครที่คิดจะลักเล็กขโมยน้อยลักวิ่งชิงปล้นดูคุณยายเป็นตัวอย่างนะครับนอกจากจะอายุมากแล้วยังป่วยอีกคุณยายยังไม่ย่อท้อยังเลือกที่จะทำงานสุจริตเพื่อดูแลตนเองด้วยนะครับ
ค่ะ อืม จริง ขนาดเป็นมะเร็งด้วยอะก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องสู้
ครับ
อาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้เหมือนกันค่ะ
ครับ คุณยายสมบูรณ์ครับเล่าให้ฟังนะครับว่าอาศัยอยู่เพียงลำพังที่ห้องเช่าแห่งนี้ในชุมชนหนองมะหาดนะครับตำบลทับมาอำเภอเมืองระยองห้องเช่าเนี่ยห้องเนี้ยครับ
ค่ะ
ราคาเช่าอยู่ที่ 2,500 บาทต่อเดือน
อืม
ลูกเนี่ยมีอยู่2คน
อ๋อคุณยายมีลูก
คนแรกเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเหลือลูกชายอีก1คนทำงานอยู่ที่สมุทรปราการแต่ว่าในส่วนของลูกชายเนี่ยไม่ได้ส่งเสียเงินไม่ได้ส่งเงินมาให้แต่อย่างใดแต่คุณยายก็ไม่ได้คิดท้อที่ลูกไม่ส่งเงินให้คุณยายก็หาอาชีพเพื่อที่จะดูแลตนเองต่อไป
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
รายได้ในการขายไอศกรีมครับตกวันละ100 บาทที่เป็นในส่วนของกำไรนะครับแล้วก็ได้รับรายได้จากเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยเดือนละ700
ค่ะ ค่ะ
บาท
อืม
นอกจากนี้นะครับเมื่อเข็นไปตามหมู่บ้านก็จะมีลูกค้าประจำและแน่นอนว่ามีอีกหลากหลายคนที่เห็นอกเห็นใจคุณยายแล้วก็ทราบข่าวว่าคุณยายป่วยเป็นมะเร็งไม่มีใครดูแลแล้วก็เดินเร่ขายหาเงินอยู่แบบนี้เป็นประจำหลายท่านครับก็โอนเงินมาให้คุณยายเพื่อเป็นการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาต้นทุนในการเดินทางไปหาคุณหมอครับไปฟังเสียงลูกค้ากันครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมเป็นการช่วยเหลือ
ก็นานๆจะซื้อทีค่ะ
ตอนเนี้ยคือยายอ่ะนี่ซื้อกี่แท่งครับเนี่ย
เท่าไหร่ลูก สี่แท่งเนาะ
เอาสี่แท่งก็คืออุดหนุนยายเนาะ
ค่ะ
ก็เลยวันนี้เลยให้ยายไป เท่าไหร่ครับ100ครับ ให้ยายแบบไว้ต่อชีวิต
โอ้พอเห็นแบบนี้แล้วอยากจะอุดหนุนไอศกรีมคุณยายเลยค่ะคุณผู้ชมถ้าใครอยู่ในพื้นที่ชุมชนหนองมหาดตำบลทับมาอำเภอเมืองระยองช่วยกันอุดหนุนคุณยายด้วยนะคะเพราะว่าสนับสนุนคนทำงานสุจริตแล้วก็สู้ชีวิตนะคะ
ครับ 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 เป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ